안녕하세요
โอ้โห อยู่เกาหลีสามวันพูดเกาหลีได้แล้วจ้า
วันนี้เราจะพามากินหมูย่างที่ได้มิชลิน
ไม่ใช
หลายปี
่
ไม่ก็คือมีสองที่ที่เราจะพาไปกินหมูย่างเนาะไหนๆมาถึงเกาหลีแล้ว
อ๋อ
อันดับแรกเลยคือเราชอบมากๆเลยคือแชมาอึนที่ประเทศไทย วันนี้เราจะพามาหาแชมาอึนในเกาหลีกันที่กินแบบ original เลยอยากจะรู้ว่าไอ้กิมจิกี่นาทีนะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีมันเป็นยังไง แล้วก็ร้านที่สองคือร้านหมูย่างที่ได้มิชลินใช่ไหม
ใช่
หลายๆปีซ้อนๆกันเลย จากใน Naver Map เนี่ยมันบอกว่าเดินประมาณสี่นาทีเมื่อกี้เดินมาแล้วอ่ะแล้วร้านมันเปิดจากสิบเอ็ดครึ่งอ่ะมันบอกว่ามันเปิดเที่ยงอ่ะแล้วก็มันหนาวมันไม่มีที่อยู่เราก็เลยต้องมาซื้อเสื้อก่อนโรงแรมอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ต้องเดินออกมาประมาณหนึ่ง ไหน
นั้น
อ๋อ
เดินลงมาตรงนี้ปุ๊บร้านอยู่ตรงนี้ใช่มาอื่น
งั้นใครที่อยากมากินแชมเปญก็มานอนที่โรงแรมได้
ใช่เอ้ยเอาจริงๆนี่มันใกล้หมดเลยนะอ้าว
ไหน
เนี่ยเขาเปิดแล้วเห็นไหม
ไหน ไหนเที่ยงมึง
เมื่อกี้เขาแปะป้ายเที่ยงนี่มาเลยซุปกิมจิเจ็ดนาทีที่เราภูมิใจได้รสชาติเจ็ดนาทีเหมือนมีภาษาไทยหมดเลยนี่ไม่안녕하세요มัน feel สไตล์เหมือนแบบเพื่อนมาย่างให้กินเนาะก็คือไม่ได้มายืนประจำโต๊ะเขาก็มาพลิกๆก็เดินไปแล้วก็ว่างๆก็ค่อยเดินมาใหม่เออเหมือนแบบเออเออมากินแล้วเอาอย่างอย่างเงี้ย โอ้จริงๆเขาใส่ข้าวเข้าไปกินด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองกินซุปอย่างเดียวดูก่อน เฮ้ยกินให้อร่อยอีกอย่างนึงก็คืออะไรรู้ไหม ใส่นี้ สาหร่ายจ้า ใส่นี้เข้าไปราดซุปกิมจิลงไปแล้วก็คลุกกัน อืม เบิร์ด ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เราก็ยังนั่งกินกันอยู่ อะไรอร่อยสุดพูด
ทางคอ
อ๋อปอยชอบสันคอส่วนแบงค์ชอบอันนี้ หมู original ของเขา แล้วดูเรานั่งกินแบบเนี้ย ในบรรยากาศหนาวๆฟินๆเนาะ ข้างนอกก็แบบว่าหนาวๆแล้วตอนนี้อุณหภูมิ เวลาบ่ายโมงลบเจ็ดองศา ตอนนี้เราจะไปเอารถเช่ากันเนาะ
เดินก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ยังจะขับรถ เป็นไงมาดูกัน
ต้องสแกนนิ้วไหม
ฮะ
<laughs>
อ้าวอีดอกไม่เปิดให้กูด้วย
เมื่อกี้รถที่เราเช่ามาตอนสิบโมงเขาปล่อยไปแล้วเนาะเขา cancel ไปแล้ว
เพราะว่าเรานัดรับสิบโมงเรามา
แต่เรามาบ่ายสอง ตอนนี้เราก็เลยได้อีกคันหนึ่ง อ๋อเขาต้องเรียกรถเขาต้องเรียกรถลงมา
เป็นคันใหม่ที่แพงกว่าเดิม อ๋อเขาต้องเรียก
ว้าวมาแล้ว เอา
มึง อีคนเช่ารถไอ้อีคนปล่อยรถกูปล่อยไปแล้วล่ะเดินขึ้นลิฟต์ไป กูถามว่า
แล้วลงยังไง มันทิ้งกูไปแล้ว กูจะเอารถลงไง อีปอยบอกว่าให้ขับลงไปใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่ขับขึ้น มันอยู่ใต้ดินมึง
โอ้ยเปรตจริง
รองเท้าก็ใหญ่ ลองดู สู้
ลองดูสู้แต่ตอนนี้มึงกับกูนั่งคนละฝั่งแล้วแปลกๆจัง
<laughs> เออ มึงนั่งฝั่งนู้นกูนั่งฝั่งนี้อ่ะ พวงมาลัยมันก็แปลกๆนะ แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยชินไง แล้วก็
แปลกๆคืออะไร
ก็เนี่ยมันขับแล้วแบบมันต้องระวังด้านขวาไง แต่นี้ เราขับอยู่ด้านซ้าย เพราะปกติเราขับด้านขวาใช่ไหม
นี่ไงที่เรามาเช่าเมื่อกี้ไง
โอเค ประเด็นคือเราขับฝั่งไหน ซ้ายนี่นะ
อืม
In three hundred meters, be careful of traffic signals.
ที่นี่เขาแดดแรงเขาเลยต้องใส่แว่น
อ่ะ <laughs> หลังจากใช้รถมาครึ่งชั่วโมง
มีความรู้สึกว่าแค่งงกับทางด่วนมันเท่านั้นแหละรู้สึกคนที่นี่ก็เคารพกฎจราจรโดยที่ไม่ได้ขับความเร็วเกินเพราะมันจะมีเตือนกล้องเตือนอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยบอกเลี้ยวขวานี่หรอ
ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่ไปอีกไปอีก
ใช่ไง
ไปอีกไปอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้ตายแล้ว
In a minute, turn left. Then, go nineteen meters ahead, and you are near your destination.
นี่ไงสตรอเบอรี่ถึงแล้วเหรอ
โอ้ถึงแล้วไหนมึงอ่ะนี่มันคลอง
เราขับมาหาคลองเหรอ
มึงนู้นหนอนู้นหนอ
เออเลี้ยวไปดิ
เออใช่ว่ะ
เออใช่ใช่มันเป็นโดมอยู่
โอ้ยมึงคนอื่นเขาหนาวมากเอ้า
เอาไปทางไหน
ทางนี้นะ
เออจริงๆเราต้องขึ้นทางขวาหรอกเพราะว่ารถมันเลนนอกใช่
มึงเราไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเราจะรอดไหม
ใช่เดี๋ยวมันครูดถอยหลังดีกว่าปรากฏว่านู่นหนักกว่าอีก
มึงตรงนู้นไม่มีทางแล้ว <laughs> มึงเอาดีๆที
นี่นี่ไง
เออทางดีๆมีไม่ไปอีก
เอออ่ะ
ใช่ไหม
มันคือยุ้งฉาง
아,
This is strawberry farm.
아니면 스토리 스토리 스토리베리.
Strawberry.
อ๋อโอเค
ทำไมเขาดูลึกลับจังวะโอ้
โอเค
โอ้
여기서는 여기서는 먹는 거 안
อ๋อห้าม
โอเค
따서 밖 에서
กินก่อนใช่ไหม
โอเค
โอเค
예 strawberry flower.
อ๋อสตรอเบอรี่
Flower.
어 여기서 이렇게 됐다가 이렇게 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 돼서 마지막에는 이렇게 되는 거야.
อ๋อ
อือฮะ
오케이 따는 법.
음.
อืม โอเค
이렇게 해서
ไม่มี
이렇게 건 다음에
อ่า
อืม
담고 이 정도 따오시면 오백
โอเค
넘으시 면 money 오케이?
โอเค
네, 일로.
เขาบอกว่าให้เอามือเนี่ยนะ ไปซ้อนไว้อย่างนี้
อืม แล้วก็คว่ำลงใช่ไหม
แล้วก็คว่ำลง
ปึ๊บ เอ้ย ดูดิแดงมาก
กูเลือกอันแดงๆแน่นอน ไม่ต้องห่วง
<laughs> แล้วก็ลูกทำไม ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่
<laughs> ราคาแพงๆอืม
ๆนี่
แดงมาก มีคนขโมยสตรอเบอรี่ อาจุมาน่ารักมาก คือแบบเลือกสตรอเบอรี่ให้แบบหวานๆ แล้วก็ชี้ลูกใหญ่ๆให้หมดเลยอ่ะ
อืม
ดูดูดิ ดูหอยปอยดิ สุดยอด ทำสมิดานะจ๊ะ อืม สตรอเบอรี่ แล้วอาจุมาเลือกให้เมื่อกี้ อีปอยบอกว่า แต่ถ้าเปรี้ยวกูจะด่า เมื่อกี้สองอันนี้ก็เป็นสามหมื่นห้าพันวอนใช่ไหม ที่เขาเลือกมาให้ <coughs> ลองกิน เขาบอกว่า
ที่เราเลือกเด็ดเอง แต่ว่ามาชั่งน้ำหนัก
เออเราเลือกเอง ใช่ใช่ใช่ ไม่ที่อาจุมาแนะนำ
เออ
แล้วเราก็ลองกินดู อาจุมาน่าจะเป็นเจ้าของนะ เพราะว่าไปสั่งการอยู่คนละเรื่องกับมั่วเลยมึง
<chuckles> จริงเหรอ อร่อยไหม
หวานมาก
อืม
หวานไหม หวานเนาะ
มึงไม่เหมือนสตรอเบอรี่ที่ไหนเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ ถ้าเกิดมาเห็น
มันแดงถึงโคนอะเนาะ
เออ ถ้ามาเห็นแบบอันจริงอ่ะ เหมือนของปลอมเลยอ่ะ
อืม จริงจริงมันแววด้วย มันแบบ
อืม อืม
ฉ่ำมาก
หวานไม่มีความเปรี้ยวออกมาสักนิดเลยอ่ะ
คุ้มมากแม่
อืม ใช้ห้อนน้ำแตกได้ไหม
สรุปเมื่อกี้ <coughs> เราก็ได้สตรอเบอรี่กลับมา แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ที่หวานมาก ใครที่จะมาฟาร์มสตรอเบอรี่ที่นี่เนาะ เดี๋ยวปอยก็จะไปขึ้นให้ว่ามันชื่ออะไร แล้วก็จะบอกว่าต้องจองก่อน เพราะเนี่ยเราแบบฟลุกมากเนาะที่มาแล้วแบบว่า
เออเขาคงไปเห็นเป็นคนไทยคนแรก <giggles>
ให้เข้าเพราะว่า เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เรานั่งกินเขาก็ต้องบอกว่าต้องรีบกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีจอง ก็คือเดี๋ยวมีคนมาต่ออะไรอย่างนี้
เออ อืม
พอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็กลับเลย <laughs> แต่เขาบริการดีมากเนาะน่ารักมาก
ใช่น่ารัก
เป็นเหมือนครอบครัว
ทำกันเองเนาะ
แล้วก็ทำโดมขึ้นมาครอบที่ปลูกสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยอืม
อืม แต่สตรอเบอรี่เขาปลูกอย่างนี้ อ๋อ เออ ไม่ ถ้าเป็นพื้นดินมันก็ปลูกได้นี่หว่า
ใช่ใช่ แต่ว่าตอนนั้นกูเคยเก็บที่พื้นดิน แต่มันเก็บลำบากเนาะ
เออ
ก็คือเก็บข้างบนแล้วก็ดูได้อะไรเงี้ย มันก็ง่ายหน่อย โอเค ถือว่า mission complete วันนี้เราเริ่มต้นอีกวันหนึ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะไปกินร้านหมูย่างที่ได้มิชลินเขาอะเปิดร้านสิบเอ็ดครึ่งคราวที่เราไปเราไม่ได้กินรอสามชั่วโมงใช่ไหม
หมูย่างตรัง ใช่ เราไม่รอ
ห้าคิวรอสามชั่วโมง ครั้งนี้เราจะไปตั้งแต่ก่อนเปิดร้าน เรามาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้
เบอร์ มึงไม่มีเบอร์
ก็กดไม่มี
ไม่มีอันไหนอะ
ก็ไม่รู้ก็อันข้างๆ
เออ เห็นไหมมันก็แค่ checklist ไม่ได้อะ
A few moments later.
โอ้ยหน้าตาคนผิดหวัง
สรุปเราก็ไม่ได้กินนะ เพราะว่าคนมาจองก่อนเราตั้งแต่สิบโมงแล้วอะแล้วก็มันจะจองล่วงหน้าต้องใช้แอปที่เสียเงินต้องเป็นคนที่นี่แล้วก็ตอนจองเนี่ยบอยมันกดไม่เป็นเพราะว่ามันต้องใช้เบอร์คนเกาหลี
อีดอกมึงกดเป็นไหม
เสียใจ
แต่ว่าดูดิ ตอนเนี้ยสิบโมงเอ้ย
ร้านยังไม่เปิดเลยเนาะ
ร้านยังไม่เปิดคนมาต่อคิวแล้วก็รอเนี่ย
สรุปได้ร้านนี้นะเข้ามาในร้านแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ให้เราเนี่ยดูเมนูก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะมาติ๊กให้เพราะว่ามันเป็นภาษานี้
มึงเมนูมีแค่นี้
เขาบอกเสร็จแล้วให้กดติ้งตองแล้วเดี๋ยวเขาจะมานี้ให้
One, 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 one.
โอเค <laughs> เรียบง่ายที่ลงตัว
มึงก็ค่อยเอาออก
กินไปเรียบร้อยแล้ว เจ็ดหมื่นสามพัน วอน ถือว่าคุ้มและอร่อยมาก อ่าแล้วก็
เก้าเก้าแปดแปด
โรงแรมอยู่ตรงนั้น คือง่ายๆเลยเราไม่เติมน้ำมันที
เอา
ต้องมาเติมน้ำมันก่อนเร็วเติมน้ำมันอยู่ด้านนี้ โอเค มึงแล้วมึงต้องถามมันไหมว่าแก๊สโซลีนไหม
มันก็ดูที่หัวใจเลยแม่
แต่มันเป็นภาษาเกาหลีค่ะคุณแม่
มีความฉลาดอยู่เนี่ยมีภาษาอังกฤษอยู่เขียนว่าแก๊สโซลีนแล้วก็ดีเซล
โอเค โอเค ถ้าเกิด
Credit.
เดี๋ยว โอเค
How much?
อ๋อฟู
เฮามันจะเติมเท่าไหร่
โอเค
Yes, no.
Yes.
Yes เสร็จแล้วเนาะทั้งหมด สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดวอน
รีบค่ะอาแปะรออยู่ค่ะ
โอเค
เขาจะว่า เอ๊ะ อยู่เป็นคนที่นายทำไมมาเติมไม่เป็น
ไปเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย
มากินที่เดิมนะจ๊ะ
แล้วก็